สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการชัดๆทีมเดียวให้ทีมเดียวแบบชัดๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับผมวันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2023 หรือ 2566 นะครับผมก็เป็นเสาร์ที่ 2 ของมกราคมพอดีครับตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะครับก็ สำหรับผม ไม่ขออะไรมากครับก็ขอให้ เด็กๆหรือลูกๆอะไรอย่างเงี้ยหลานๆน้องๆเนี่ยเป็นคนดี นะครับสำคัญที่สุดเพราะว่าจะให้ยากดีมีจนยังไง ฐานะเป็นยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแล้ว การเป็นคนดีของสังคมเนี่ยครับสำคัญที่สุด นะครับ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยดีที่สุดขอเปลี่ยนที่นิดนึงนะครับแดดมาแล้วแดดมาพอดีเป๊ะ อ่ะโอเคก็วันนี้ครับใช้แค่ทีมเดียว ให้หนึ่งคู่เนี่ยเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับเซาท์แฮมป์ตันจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ เอเวอร์ตันเหนือกว่าเซาท์แฮมป์ตัน 0.25 สเต็ปนะ ชี้ไปที่เจ้าถิ่นเอเวอร์ตันครับผมว่ามีสิทธิ์เบียดชนะเซาท์แฮมป์ตันได้เลย นะครับด้วยเนื่องจากว่า ช่วงหลังเอเวอร์ตันฟอร์มไม่ค่อยดี นะครับแต่ผมเชื่อว่าพวกเขาอาจจะต้องรีบเค้นฟอร์ม ในนัดนี้เลยครับเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไร เก็บคะแนน ได้ ทันเวลาแล้ว ที่สำคัญเจอทีมหนีตายด้วยกันอย่างเซาท์แฮมป์ตันก็เซาท์แฮมป์ตันช่วงหลังก็ผลงานเริ่มมั่นใจขึ้นมาเริ่มดีขึ้นมาหลังจากที่ชนะบอลถ้วยมา2เกมติดใช่ไหมครับก็บุกชนะคริสตัลพาเลซมา2-1แล้วก็ คาราบาวครับล่าสุดก็ทำผลงาน masterpiece ด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตแชมป์คาราบาวครับหลายสมัย ไปได้2-0ไม่ธรรมดาทีเดียวครับสำหรับทีมนักบุญนะครับยังไงวันนี้ ก็ดูแล้วเซาท์แฮมป์ตันน่าจะ คงจะปล่อย นะครับน่าจะเป็นทางเอเวอร์ตันที่เน้นมากกว่าและจะเอาชนะ ไปได้1-0หรือ2-1ครับชี้ไปที่ทอฟฟี่สีน้ำเงินครับวันนี้จะชนะ และก็เก็บ3คะแนนไปได้ในท้ายที่สุด ก็ยังไงก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะครับกับวันเด็กแห่งชาติและอย่าลืมมาลุ้นบอลครับค่ำคืนวันนี้เพียบเลย <laughs> มีเป็นเข่งเลยนะครับวันนี้จัดไปก่อนครับหนึ่งคู่ก็คือทอฟฟี่สีน้ำเงินกับนักบุญนะครับ พรุ่งนี้พบกันครับกับรายการเช่นทีมเดียวสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ